สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่สอง ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หก กับคุณครูผอ.นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีสอง part นะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็การเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับใบงานที่เด็กๆได้รับไปนะคะ ในใบงานชุดที่สี่และห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการและการเขียนเรื่องจากภาพเนี่ยจะง่ายหรือยากสักแค่ไหนนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกันว่าจินตนาการเนี่ยหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ เป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ จึงไม่ใช่การเขียนเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงค่ะ แต่เป็นการเขียนเรื่องที่เกิดจากความคิด การใฝ่ฝันโดยใช้ประสบการณ์เดิมของเด็กๆนะคะ ผนวกกับความคิดในเชิงสร้างสรรค์แล้วเขียนถ่ายทอด บรรยายความรู้สึกนึกคิด หรืออารมณ์ของผู้เขียนนั้น หรือข้อความเรื่องราวเนี่ยให้ผู้อื่นได้รับรู้ มันจะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เพราะฉะนั้นการเขียนเรื่องตามจินตนาการหรือเขียนเรื่องจากภาพเนี่ยจะเป็นการเขียนข้อคิดเห็นนะคะ ไม่ใช่การเขียนข้อเท็จจริงค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนนะคะของการเขียนเรื่องตามจินตนาการกันค่ะ จะมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะ คือหนึ่ง การเลือกเรื่องที่เราอยากจะเขียนโดยมีความคิดหรือจินตนาการไปในแนวสร้างสรรค์ แม้ว่าเรื่องที่เราอยากจะเขียนมากสักแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่เป็นความสร้างสรรค์นะคะ เช่น เนื้อหารุนแรง พฤติกรรมทางเพศ หรือว่าชี้ชวนไปให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือการเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งไม่เป็นทางสร้างสรรค์เนี่ยเราก็ไม่ควรเลือกที่จะมาเขียนนะคะ ข้อที่สองก็คือศึกษาหาข้อมูลหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนเป็นอย่างดี เพื่อความสมเหตุสมผลในการสร้างจินตนาการโดยเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องจากข้อมูลนั้นๆ เราจะเขียนเรื่องไหนเราก็ต้องมีข้อมูลมีความรู้ในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างดีนะคะ อย่างถ้าบ้านเด็กๆทำเรื่องการปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ย เด็กๆก็น่าจะหาความรู้หรือว่ามีประสบการณ์เดิมนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับทำไร่ข้าวโพดก็คือมีที่บ้านทำหรือเด็กๆเคยเห็นข้างๆบ้านอย่างเงี้ย เราจะได้มีข้อมูลมีความรู้เนี่ยนำมาเขียนเล่าเรื่องได้ให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็มีความเป็นจริงนะคะ ขั้นที่สาม การวางโครงเรื่องโดยเรียบเรียงความคิดหรือว่าเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์เนี่ยให้มีความต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและผลเป็นยังไง มีข้อคิด มีข้อคิดมีเหตุผล มีทัศนคติที่ดีตอนจบตอนท้ายไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้อง วางโครงร่างให้มันเป็นเรียบเรียงเป็นเรื่องนะคะ เหมือนเราอ่านหนังสืออ่านนิทานเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน ข้อที่สี่นะคะ เรียบเรียงเรื่องราว รู้จักถ่ายทอดความคิดหรือจินตนาการ โดยเลือกใช้สำนวนภาษาที่เหมาะสม เพื่อทำให้ผู้อ่านมองเห็นภาพหรือเกิดอารมณ์ความรู้สึกคล้อยตามไปกับเรื่องของเรานะคะ ถ้าเราเขียนเรื่องที่เกี่ยวกับความสนุกสนาน การไปเที่ยวงานรื่นเริง เราก็ต้องใช้ภาษาคำพูดที่ มีความสนุกสนาน น่าตื่นเต้น คนที่เขาอ่านเนี่ยเขาจะได้รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเรื่องที่เราอ่าน แต่ถ้าเราเล่าเรื่อง เขียนเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับความเศร้า ความเหงา แล้วก็ต้องใช้คำที่หรือสำนวนภาษาที่มันถ่ายทอดจินตนาการไปเนี่ย ให้มันให้คนอ่านเนี่ยให้เขาเศร้าไปกับเราได้นะคะ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็เด็กๆเนี่ยมักจะหลงลืมในข้อนี้กันก็คือการตรวจทานปรับปรุงสำนวนภาษานะคะ ตัวสะกดการันเนี่ยให้ถูกต้อง ไม้เอก ไม้โท การเขียนคำเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมีความละเอียดอ่อน แค่ไม้เอกเปลี่ยนเป็นไม้โทเนี่ย ซื่อเป็นซื้อเนี่ยความหมายเปลี่ยนไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงนะคะ ภาษาการเขียนของเราให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนเรื่องจากภาพ อ่า การเขียนเรื่องจากภาพนะคะ เป็นการเขียนถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดจากภาพ ที่อาจจะมีเพียงภาพเดียวหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ซึ่งมีขั้นตอนการเขียนดังนี้ค่ะหนึ่ง สังเกตสิ่งที่มีอยู่ในภาพให้ละเอียดจนเข้าใจ ยกตัวอย่างนะคะ คุณครูผอเอาภาพนี้มา อ่า ให้เด็กๆลองสังเกตสิ่งที่มีอยู่ในภาพซิ มีอะไรบ้าง ให้สังเกตให้ละเอียดเลยนะคะ มองไปให้ถึงดวงตา มองไปให้ถึงสิ่งเล็กๆที่เขาถืออยู่ในมือเลย มองบริบทรอบๆ มองแววตา มองอารมณ์ความรู้สึก มองทุกอย่างเลย แล้วก็จะนำไปสู่ข้อสองก็คือนำสิ่งที่เราเห็นอยู่ในภาพเนี่ยมาเชื่อมโยงกับความคิดความรู้สึกของเรา นะคะ ว่าพอเรามองภาพนี้แล้วเราคิดว่าเขาทำอะไร เขาจะทำอะไรกัน เราใส่ความคิดของเราไป หรือเราใส่ความรู้สึกว่า แววตาเขาเศร้าสร้อยหรือแววตาเขาดูมีความสุขจังเลย เราจะได้เอาความรู้สึกนั้นน่ะไปเขียนเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเห็นนะคะ อ่ามาข้อที่สามค่ะ เขียนแผนภาพความคิด อาจจะเขียนลงในสมองในความคิดเราก็ได้ลำดับเหตุการณ์ว่าเราจะ แต่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีภาพอย่างนี้หรือว่าเราจะเขียนเป็น mind mapping ก็ได้นะคะ เขียนแผนภาพว่าเราเห็นอะไร เรารู้สึกอะไร แล้วเราก็เอาของที่มันอยู่ใน mind map นั่นแหละ มาแต่งประโยคให้สอดคล้องกับภาพ นะคะ แล้วก็ข้อสี่ เรียบเรียงความคิดให้ต่อเนื่องกันเป็นเรื่องราว นะคะ อย่างภาพนี้นะคะ เราเห็นอะไร เห็นเด็กใส่ชุดหม้อห้อม อ่า เขาน่าจะไปทำนากัน เพราะข้างๆเนี่ยเป็นทุ่งนาหมดเลย แล้วเข้าไปเนี่ยเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นเพื่อนๆของเขาแหละ เพื่อนๆที่โรงเรียนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูแววตาเขาน่าจะสนุกนะ แววตาเขายิ้มสดใส เขาน่าจะชอบ สนุกสนาน และบรรยากาศก็ดีใช่ไม่มีฝนตกท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็เอาภาพมาเชื่อมโยงกับความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขนะคะ แล้วเราก็เขียนภาพ เขียนแผนภาพในสมอง แล้วก็มาเรียบเรียง แล้วก็มาแต่งเป็นเรื่องราว แล้วก็มาสรุปเป็นข้อคิดว่าอ่า เด็กๆเห็นคุณค่าของการทำนา และทำกิจกรรมร่วมๆกับเพื่อนเนี่ย ก็ทำให้เกิดความสนุก แล้วก็ทำให้เกิดความสามัคคี นี่ก็สรุปเป็นข้อคิดได้นะคะ ไม่ยากเลย มีแค่ ห้า ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเขียนตามจินตนาการกันบ้างนะคะ อ่า ทีนี้เป็นจินตนาการอยู่ในความคิดของผอ.เนี่ย กลัวเด็กๆจะไม่เห็นนะคะ คุณครูผอ.ก็เลยเอาภาพในความคิดของผอ.ในจินตนาการผอ.เนี่ยออกมาให้เด็กๆเห็น อ่า ภาพตามจินตนาการของผอ.คือภาพนี้ อ่า ผอ.คิดถึงภาพนี้ อ่า มีอะไรในภาพเราต้องสังเกตก่อน หนึ่ง ต้องสังเกตก่อนใช่ไหมคะ สังเกตทุกอย่างให้ละเอียดให้เข้าใจเลย ว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพการทำนา อ่า มีคนอยู่เยอะแยะเลย คนในที่นี้อาจจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย คนผู้ใหญ่เด็ก อ่า น่าจะเป็นครอบครัว อ่า นี่คือการสังเกต อ่า บรรยากาศดีจังเลย มีทุ่งนา มีภูเขา ใช่ไหมคะ อ่า ใครทำนา อ่า มีผู้ชายทำนา คนนี้คือใคร อ่า แล้วมีเจ้าควายด้วย ควายทำอะไร ควายมันไม่ได้เดินเล่นนะ อ่า มันไถนา นี่มันมีไม้โค้งๆ ตรงนี้คือแอกไว้ไถนา อ่า ผู้หญิงสูงๆ สวยๆ คนนี้คือใคร น่าจะเป็นคุณแม่นะ อ่า เราใส่ความรู้สึก ความคิดเห็นของเราว่าน่าจะเป็นคุณแม่ คุณแม่ทำอะไร อ่า ยืนรอใส่บาตรพระ และบ้าน บ้านหลังนี้น่าจะอยู่กันหลายคน น่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เห็นไหมคะ คุณครูผอ.ก็คิด คิดเป็น mind mapping คิดอยู่ในสมอง เรียงลำดับความคิด แล้วก็เขียนออกมาให้เด็กๆเห็น อ่า มีควาย ควายใส่แอกไถนา ปลูกข้าวทำนา เอาไว้กิน อ่า แล้วนอกจากเอาไว้กินก็คือเอาไว้ใส่บาตรพระด้วย อ่า แล้วบ้านหลังนี้ก็คือเป็นครอบครัวของเขา แล้วก็มีคนหลายคนช่วยกันทำนา อ่า ผอ.ก็ใส่ความรู้สึกไปว่าเขาน่าจะมีความพอเพียงแหละ อยู่บ้านเล็กๆ มีความสุขกับชีวิตเกษตรกร แล้วเขาก็น่าจะมีความสุขดี นี่คือ mind mapping ของผอ.แล้วผอ.ก็จะเอาใน mind mapping ในข้อความพวกเนี้ย ความรู้สึกพวกเนี้ย เอามาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างของคุณครูผอ.นะคะ อ่ะคุณครูผอแต่งแบบนี้นะ วิถีชีวิตคนชนบท ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงาน พ่อเอาแอกใส่ควายไปไถนา ส่วนแม่หุงข้าวใส่บาตรพระ ฉันช่วยพ่อถอนกล้า ส่วนพี่ชายดำนา บ้านเรามีความสุข มีความพอเพียง มีควายไว้ไถนา มีข้าวไว้กินให้อิ่มท้อง ไม่ต้องซื้อให้สิ้นเปลือง ฉันภูมิใจในความเป็นลูกชาวนา เห็นไหมคะ คุณครูผอก็ทำตามขั้นตอนของการเขียนเรื่องจากภาพ หนึ่ง สังเกต สอง ศึกษาข้อมูล สาม ก็มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะคะ สี่ ก็ใช้สำนวนภาษาให้คนอ่านเนี่ยเขาคล้อยตามเรา แล้วก็ห้าก็มาตรวจดูการเขียนถูกผิดไหม ตัวการันไม้เอกไม้โทการสะกดคำการเขียนคำให้ถูกต้อง แค่นี้เอง ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้เรื่องที่เราเขียนเองทำให้ผู้อ่านเนี่ยเขาได้อ่านเรื่องของเรา แล้วก็ได้คล้อยตาม เป็นทั้งผู้เขียนที่ดี แล้วก็เป็นผู้อ่านที่ดี เราก็จะมีความสุขเกี่ยวกับงานที่เราทำนะคะ งานที่เราทำในที่นี้ก็คืองานเขียน เป็นวรรณกรรมชนิดนึงเลยนะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ในการเขียนเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็การเขียนเรื่องจากภาพในใบงานที่ สี่ และ ห้า ในใบงานวิชาภาษาไทยที่คุณครูผอแจกไปก็ให้เด็กๆทบทวนนะคะ ทบทวนความรู้จากคลิปนี้ที่คุณครูผออธิบายเพิ่มเติมเนาะ เด็กๆก็จะได้ไปเขียน เขียนเองตามจินตนาการแล้วก็วาดภาพ แล้วก็เขียนเล่าเรื่องจากภาพอีกหนึ่งงาน ทั้งหมดมีสองงานด้วยกันนะคะอ่า จบแล้วค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมเขียนเล่าเรื่องสนุกๆมาให้คุณครูผออ่านด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างก็คือมีช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube นะคะ ก็ให้เด็กๆเข้าไปติดตามคุณครูผอแล้วก็ทางโรงเรียนบ้านพรหมนิมิตได้เลยนะคะ มีข่าวสารมีความรู้ดีๆอะไรคุณครูผอก็จะเอามานำเสนอที่นี่นะคะ นอกเหนือจากคลิปดีๆแบบนี้ที่คุณครูผอจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์กลุ่มแล้ว ทางสื่อโซเชียลอื่นๆนะคะ คุณครูผอก็จะมีสาระดีๆให้เด็กๆได้ติดตามกัน อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับการเขียนตามจินตนาการและการเขียนเรื่องจากภาพ ให้เด็กๆทำงานอย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมเขียนเล่าเรื่องสนุกๆมาให้คุณครูผออ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย